อาจารย์ครับจากวันนี้เนี่ยทุกวันนี้ผมเห็นมีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลย
ค่ะ
ไหนจะเป็นเครื่องดื่มไหนจะเป็นอาหารเสริม
อ่า
ที่บอกว่าเสริมแคลเซียม ตรงนี้เนี่ยมันเสริมมวลกระดูกอย่างที่อาจารย์แนะนำได้ไหมครับ
อ่า คือกระดูกเนี่ยมันจะมีการสร้างโดยเซลล์สองเซลล์
ครับ
ออสติโอบลาสต์กับออสติโอคลาสต์ตัวหนึ่งเป็นตัวสร้างตัวหนึ่งเป็นตัวทำลาย
อืม ครับ
นะคะซึ่งโดยปกติถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือสองตัวนี้ทำงานสมสมดุล
อือฮึ
นะคะซึ่งตัวที่จะไปทำให้เกิดการทำงานสมดุลก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรา
อืม
นะคะถ้าเมื่อไหร่ตัวที่ทำลาย มันทำงานมากกว่าอาการเสื่อมมันก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนที่บอกว่าตั้งแต่อายุสามสิบไปเนี่ยอีกตัวมันจะทำงานเพิ่มขึ้น
ครับ อ่าฮะ
ทีนี้เราอาจจะเห็นว่ามีอาหารประเภทเสริมแคลเซียม
อ่า
หรือไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ตัวที่สร้างเนี่ยทำงานมากขึ้น
ครับ
อันนี้มันก็ช่วยได้
ช่วยได้
อย่าง งาดำเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแคลเซียมเยอะ
อืม
คนสมัยแต่ก่อนเนี่ย เขาไม่มีแคลเซียมเม็ดทานอย่างเราถูกไหม
ครับ
แต่เขาทานอะไรล่ะทำไมเขาถึงไม่ขาดแคลเซียมบางคนอายุอยู่อายุเป็นร้อยเลยใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกเนี่ยสบายมากเลย
อ่า เพราะ อ่า อันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทานอาหารที่ดี
ครับ
แล้วก็คนแต่ก่อนจะทานเนื้อค่อนข้างน้อยถูกไหมฮะ
อืม
จะทานพืชผักเยอะกว่า
เป็นส่วนใหญ่
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำนาทำไร่อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ซึ่งมันจะมีกุ้งหอยปูปลา
ครับ
ถูกไหมฮะ ทานอาหารเนื้อที่ทานที่เป็นคุณประโยชน์ที่ดีที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายอะไรตามมากับร่างกายก็คือเนื้อปลาใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ไม่ทานสัตว์ใหญ่
ไม่ทานสัตว์ใหญ่หรือเนื้อแดงอะไรพวกนี้นะฮะ
อ่า ผัดสัตว์เล็กก็คือเนื้อปลา
ฮะ แล้วถ้าเขาทานกุ้งเขาก็ได้แคลเซียมจากกุ้งถูกไหมฮะ
อืม อือหือ
ทานงาดำ
ครับ
ก็มีแคลเซียมจากงาดำ
อือหือ
นะฮะบางคนทานพวกแมลงต่างๆ
อ๋อ
ซึ่งพวกแมลงต่างๆพวกนี้ จะเห็นว่าตัวเขาจะ
มีเปลือก
มีเปลือกมีอะไรแข็งๆอยู่อันนั้นแคลเซียมเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนแต่ก่อนไม่ขาด
อืม เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงถ้าจะทานแมลงสมัยนี้นะ
สมัยนี้อาจจะ
เอออาจจะมียาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีตกค้างอยู่นะครับต้องระมัดระวัง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากคนเยอะขึ้น
ครับ
และในเมืองเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะไปทานอาหารแบบที่ชาวบ้านเขาทานทานกัน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอนหลังมันก็ถึงได้มีอาหารเสริมประเภทแคลเซียมขึ้นมา
เข้ามา
ฮะ
อ่าฮะ
เราก็ทานแคลเซียมเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งแคลเซียมพวกนี้มันเป็นแคลเซียมที่
สังเคราะห์ขึ้น
สังเคราะห์ขึ้น
อืม
หรือสกัดมาจากหินปูนเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต
ครับ
นะฮะ แต่ปัจจุบันก็คนหันไปหาธรรมชาติมากขึ้นก็จะมีแคลเซียมที่เราเรียกไบโอแคลเซียม
อืม ครับ
ซึ่งทำมาจากเปลือกหอยเปลือกปู
โอ้
นะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่ง การดูดซึมก็จะดีขึ้น
ครับ
นะ ตอนนี้นอกจากแคลเซียมแล้วเราก็ยังมี อีกตัวหนึ่งที่ไปเสริมบริเวณข้อนะคะที่เราเรียกกลูโคซามีนซัลเฟต
อ่าฮะ
เป็นพวกกลูโคซามีนเนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีอาหารประเภทนี้
ให้ผลได้เหมือนกัน
ให้ ซึ่งให้ผลดีป้องกันได้ป้องกันการเสื่อมของข้อได้ป้องกันกระดูกบางได้
อืมอืม ครับแต่ที่ผมได้ยินมาแล้วก็เป็นความรู้ที่สำคัญเลยเพราะว่าเป็นองค์ความรู้ที่เกิดจาก งานวิจัยของ Operation บิม
ค่ะ
บิมก็สามารถที่จะเพิ่มมวลกระดูก
ได้
ลดการอักเสบของข้อได้ดีกว่าด้วย
ค่ะ เพราะว่าบิมมีสารประกอบที่เราได้ทำการวิจัยแล้วนะฮะ
ครับ
บิมประกอบด้วยมังคุดก็คือ
มังคุด
จี เอ็ม วัน
อือหือ
มีงาดำ
งาดำ
มีบัวบก
มีฝรั่ง
มี ฝรั่งมีถั่วเหลืองนะฮะซึ่งงาดำก็มีแคลเซียม
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ ฝรั่งมีวิตามินซี
ครับ
เขาบอกว่าแคลเซียมจะเกาะกระดูกได้ดีหรือจะถูกดูดซึมได้ดีมันอาศัย
วิตามินซี
วิตามินซีร่วมกับวิตามินอี
อ๋อ
วิตามินอีเราพบที่ไหนเราพบในงาดำใช่ไหมฮะ
อ๋อ อือฮึ
สำหรับเพศหญิงเนี่ย เรายังมีถั่วเหลืองที่ใส่เข้าไป
ครับ
ซึ่งเป็นไฟโตเอสโตรเจน
เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง
ก็ไปสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้นะฮะ
อ่า อ่าอ่าฮะ
แล้วก็มังคุดเองที่เป็น จี เอ็ม วัน เนี่ย
ครับ
เราได้ทำการทดสอบในห้องแลบ ของเราเนี่ยเราพบว่ามันไปลด interleukin
อืม
วันนะฮะไอ
อืม
แอล วัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดการสลายของกระดูกอ่อนบริเวณข้อ
อืม อืม
แล้วยังมันไปยังไปเสริมให้เกิดการสร้าง
ครับ
นะฮะของกระดูกอ่อนได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ลดอาการข้อเสื่อมได้
อืม
นะแคลเซียมวิตามิน อี วิตามินซีรวมทั้งไฟโตเอสโตรเจนที่ได้มาทั้งหมด
ครับ อืม
ก็จะไปเสริมให้มวลกระดูกแข็งแรงขึ้น
คือต่อให้เสื่อมมาแล้ว
ค่ะ
ต่อให้มีอุบัติเหตุมาแล้ว
ค่ะ
บิมก็ยังเข้าไปทำ
ยังเข้าไปทำได้
อือฮึ
นะฮะ
ก็คือไปเพิ่มสิ่งเหล่านี้ไปลดการอักเสบ
ใช่ค่ะทีนี้ลดการอักเสบนี่มันจะมาโดยตรงจาก จี เอ็ม วัน
ครับ
เพราะ จี เอ็ม วัน นี่เราได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถลดการอักเสบได้
อือฮึ
การอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดจาก interleukin วัน
ครับ
นะฮะแล้วเราพบว่า จี เอ็ม วัน เนี่ยสามารถไปยับยั้งการสร้างของ interleukin วันได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็ลดการอักเสบได้แล้วยังมีฤทธิ์ระงับปวดได้ด้วย
วันนี้ต้องกราบขอบคุณสำหรับข้อมูลความรู้จากอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation บิม